ก้าวไกลก็ไม่มีวันสูญพันธุ์หรอกครับ เพราะเมล็ดพันธุ์ดีๆ ได้กระจายไปทั่วประเทศแล้ว
โอ้โห ด้อมส้มบอกคุณยุบพรรคก้าวไกลได้แต่คุณฉุดลากถอนโคนเขาไม่ได้หรอกก้าวไกลเขาไม่มีสูญพันธุ์หรอกเขามีเมล็ดพันธุ์ดีๆเงาะไปทั่วเต็มประเทศแล้วว่างั้น เมล็ดพันธุ์ดีหรือเมล็ดพันธุ์ชั่วกันแน่ครับนะ หรือเมล็ดพันธุ์ล้มล้างกันแน่ โอ้โห พูดมาได้บอกเป็นเมล็ดพันธุ์ดีๆนะ <laughs> มีเห็นมีแต่ชั่วๆทั้งนั้นไม่ใช่เหรอนะใครที่ไอเป็นพวกสามนิ้วเนี่ยติดคุกกันหมดเนี่ยเมล็ดพันธุ์ดีๆตรงไหนวะ ฮะ เนี่ยไม่เคารพพ่อแม่ไม่เคารพครูบาอาจารย์นะจะยกเลิกประเพณีต่างๆเนี่ยมันเมล็ดพันธุ์ดีตรงไหนวะ แถมดูถูกประเทศตัวเองนะชังชาติเนี่ยพูดได้เลยชังชาติเนี่ยนะ นะครับดูถูกสถาบันด้อยค่าสถาบัน นะบ่อนแซะแกะก่อนสถาบันนี่มันเมล็ดพันธุ์ดีตรงไหนวะ มันมีแต่เมล็ดพันธุ์ชั่วๆเร็วๆทั้งนั้นน่ะนะไอ้พวกเด็กก้าวไกลด้อมส้มเนี่ย นะเห็นมันยืนในโรงหนังไหม ไม่มี นะไอ้พวกด้อมส้มชั่วๆเนี่ยมันยืนในโรงหนังสักคนไหม นะครับ มันมีแต่โอ้โหด้อยค่าสถาบันด่าซะแซะสถาบันนะ แต่ละคนเนี่ยนะไอ้ที่ไปชุมนุมกันเนี่ยมีดีหาดีได้สักคนบ้างไหมมีแต่ติดคุก50 ปี นะ ติดคุกกันไม่รู้ติดกี่คนเนี่ยไอ้บุ้งไอ้หยกอะไรพวกนี้ นะโดยเฉพาะน้องหยกเนี่ยเมล็ดพันธุ์ดีๆไหมถามหน่อยเถอะ นะเอาอยากให้ลูกตัวเองเป็นอย่างน้องหยกไหมล่ะ อยากเป็นเมล็ดพันธุ์แบบน้องหยกไหมล่ะ ประท้วงแม่งทุกอย่างอะนะ นะครับเอาเมล็ดพันธุ์ดีๆนะเอาไปเกิดกับลูกไอ้ธรลูก ไอ้ธนาธรก่อนลูกไอ้พิธาก่อนเลย นะเอาเมล็ดพันธุ์ของน้องหยกอะนะพูดไปได้ไงวะ คิดมั้งไหมเนี่ยสมองเนี่ย เมล็ดพันธุ์ดีๆทุย นะมีแต่เมล็ดพันธุ์ชั่วเมล็ดพันธุ์คอมมิวนิสต์เมล็ดพันธุ์2475ทั้งนั้นน่ะ แต่ละตัวน่ะนะ โอ้โหดูสภาพแต่ละคน นะครับไม่น่าจะพูดมาได้ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี พูดมาได้ยังไงไม่อายปากเหรอถามจริงๆเถอะ นะ ศาลก็บอกอยู่ว่าล้มล้างมึงจะเมล็ดพันธุ์ที่ดีอะไรเมล็ดพันธุ์ล้มล้างเหรอ นะ นี่ศาลเขาอุตส่าห์ตัดสินนะให้มึงเนี่ยเป็นล้มล้างแล้วมึงยังจะ เลือกกันอีกเหรอ นะ ถ้าเลือกเมล็ดพันธุ์ล้มล้างต่อไปมันก็ล้มล้างต่อไปเรื่อยๆดินะ ถ้ายิ่งเลือกต่อไปโอ้นี่เห็นไหมประชาชนเลือกมาอีกล้มล้างอีก เอาเลยฮะยังอยากจะเล็ดพันธุ์เล็ดเพลินอะไรก็เอาตามสบาย นะครับไอ้หนูนะ โอ้โหเดี๋ยวเมล็ดพันธุ์พวกนี้มันจะมีแต่วันเสื่อมวันเน่าวันอะไรอ่ะมันไม่ได้มีหรอกมันจะเป็นเจริญเติบโตอ่ะนะ มันมีแต่เน่าไปเรื่อยๆเมล็ดพันธุ์ส้มเน่าเนี่ย นะครับ เพราะมันเป็นเชื้อพิษเชื้อล้างสมองไงเชื้อคอมมิวนิสต์ไง มันไม่มีทางเจริญเติบโตหรอกมันมีแต่จะโดนยุบโดนยุบโดนยุบไปเรื่อยๆนั่นแหละ นะครับ นะมันเจริญเติบโตได้ไม่ดีหรอกนะเมล็ดพันธุ์ที่มันดีๆนะอยู่กับลุงตู่หมดแล้ว นะต้องเยาวชนที่ดีต้องเยาวชนที่รักชาติรักบ้านรักเมืองนู่นเขาถึงจะเรียกว่าเมล็ดพันธุ์ที่ดีแต่มาเยาวชนที่ล้มล้างการปกครองเยาวชนที่เป็นสามกีบสามนิ้วเนี่ยนะ โอ้โห มีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงเท่านั้นแหละมีแต่จะสูญพันธุ์สูญพันธุ์ไปเรื่อยๆทั้งนั้นแหละ นะครับมันไม่มีทางเจริญเติบโตหรอกนะ มันมีแต่เน่าไปเรื่อยๆหนอนมันจะกินไปเรื่อยๆนะ ด้อมส้มไม่ลืมหูลืมตาพูดมาได้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ